โอเคครับ วันนี้ก็จะมา รีวิว นะครับ ตัว 500 นะครับ เพิ่งได้มาเลย ออกจากศูนย์นะครับ <coughs> การขับขี่ก็ เป็นทรงสปอร์ตนะครับ วันนี้ ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ปกติไม่ได้ ขี่แนวสปอร์ตเท่าไหร่ ฮะขี่ตัว 650 ก็ เป็น naked นะครับ แต่รู้สึกว่าน้ำหนักค่อนข้างเบานะฮะ ค่อนข้างชิล ขับง่ายครับ โอ้ถือว่า ขับได้ค่อนข้าง smooth มากเลยนะครับ น้ำหนักเบาอะหรือว่าผมอาจจะ ขี่ตัว 650 จนชินมันเลยรู้สึกว่าพอมาขับ ตัว 500 แล้วรู้สึก ง่ายขึ้นนะครับ ก็ถ้านั่งมันก็จะ มีเขาเรียก มี feeling สปอร์ตมากขึ้นนะครับ มัน เหมือนเราจะต้องหมอบหมอบนิดนึงนะฮะ คันนี้ น้ำหนักรถไม่ได้หนักมากครับ เกือบ200 กิโลฮะเบากว่าตัว 650F ที่ผมขี่อยู่ นะครับ แล้วก็ รู้สึกว่ามันไม่สูงมากด้วยนะครับ ไม่เหมือนตัว 650F นะครับ ตัวนี้ขาถึงสบายๆเลยนะครับ คนที่ ไม่มีความสูงมากก็สามารถขี่ได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับ จริงๆแล้วก็ ตอนที่คิดที่จะซื้อบิ๊กไบค์นะฮะก็ เล็งตัว 500 ไว้นี่แหละฮะแต่ทีนี้เพื่อน นะครับแนะนำว่ามันจะไม่จบนะครับ ให้เอา 650F ไปเลยนะครับ ซึ่งก็ คิดถูกแล้วนะครับที่ซื้อ 650F นะครับ มันก็ ขับมันกว่ากันจริงๆฮะแต่ตัวนี้เนื่องจากว่าผมเองก็ยังชอบความเป็นสปอร์ตอยู่ นะครับบวกกับโฉมนี้มันสวยจริงๆนะครับ ก็ยังอยากได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ พอเก็บเงินได้นะครับ ก็ ออกตัวนี้ อีกคันหนึ่งนะครับ ก็ถ้าได้ดูรีวิวก็ผมก็เพิ่ง ขายตัว Stallion Centaur สยามไปด้วยนะครับ ได้ราคาค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็เลย มีเงินมาดาวซื้อคันใหม่นะครับ แต่พอขี่มาสักพักนี้รู้สึกว่า จะมีความ เมื่อยแขนนะฮะเนื่องจากว่ารถมันค่อนข้างที่จะเป็นทรงสปอร์ตนะครับมันก็ต้อง ตึงแขนมากกว่าตัว naked นะครับ ก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ นะครับก็เดี๋ยวค่อย ไปปรับ ดูนะฮะ ก็รู้สึกว่าเริ่มชินกับคันนี้แล้วนะฮะ ก็ขับสนุกนะครับคันนี้โดยรวมแล้วก็ จริงๆแล้วเหมาะสำหรับ มือใหม่ ที่กำลังมองหาบิ๊กไบค์ ตัว 500 ซีซีขึ้นไปนะครับผมว่าตัวนี้ถือว่าเป็น ตัวที่ ราคาไม่แพงมากนะฮะแล้วก็ ขับขี่ได้ค่อนข้างที่จะ smooth นะครับแล้วก็รูปทรงสวยด้วยนะครับสำคัญตรงนี้เลยนะครับ ก็ขับแล้วรับรองว่าเท่บาดใจแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับก็ ราคาซื้อสดอยู่ที่ 215,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผ่อนก็แล้วแต่ เรื่องของเงื่อนไข ธนาคารเขานะครับ ส่วนตัวผมเองก็ซื้อตอนโปรโมชั่นของงาน Motor Expo ครับก็จะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.75 นะครับ ก็ผม ดาวไปที่ 50,000 นะครับแล้วก็ ผ่อนไป 4 ปีนะครับ ก็จะตก เดือนละ 4,000 นิดๆนะครับอันนี้รวมประกันด้วยเพราะเนื่องจากว่าผม เพื่อความปลอดภัยก็ต้องซื้อประกันไว้หน่อยฮะเผื่อเกิดอุบัติเหตุหรือเป็นอะไรก็ยังมีเงิน cover ให้นะครับ ก็ เหมาะสำหรับคนที่รายได้ไม่ได้สูงมากนักนะครับก็สามารถผ่อนได้นะครับ นะฮะดาว ไม่ต้องสูงมากก็สามารถออกรถรับรถได้เลยนะครับซึ่งคันนี้ผมก็ ดาว 50,000 ก็รับรถเลย นะครับ โอเค ฮะใกล้จะถึง บ้านละ ก็ เดี๋ยวยังไง จะมารีวิวใหม่นะครับถ้าเกิดว่าได้ออกทริป ไปไหนไกลๆนะฮะเดี๋ยวจะลองดูว่าสมรรถนะ โอเคไหมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ